กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง ยุคครีเทเชียส เป็นยุคที่รุ่งเรืองของไดโนเสาร์สายพันธุ์หนึ่ง พวกมันเป็นสัตว์ที่ดุร้าย และล่าสัตว์กินเป็นอาหาร มันล่าได้แม้กระทั่งพวกเดียวกัน แต่ยังมีไดโนเสาร์แตกแยกตัวหนึ่ง มันไม่ล่าสัตว์กินเป็นอาหาร มีเพื่อนเป็นพืชชนิดต่างๆ ความฝันสูงสุดของมันคือ การได้เป็นนักกีฬากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง เพื่อจะได้เข้าสู่ไดโนเสาร์ชนชั้นสูง และชื่อของมันคือ ติ๋ม
พวกเธอ เราขอเข้าร่วมสมาคมไดโนเสาร์ชนชั้นสูงได้ไหม
ติ๋มออกไป เราไม่ยุ่งกับไดโนเสาร์ประหลาดหรอก
ออกไปติ๋มออกไปนะ
ออกไป
เพ้อเจ้อนายมันเพ้อ
อย่ามายุ่งกับเราติ๋ม
ออก
เจ้อนายมัน
ออกไป
ติ๋มอย่ามายุ่งกับเรา
ไม่มีความเป็นจริงไปได้หรอกนายมันสัตว์ชั้นต่ำ
ออกไป
นอกคอก ประหลาด
สักวันนะ เราจะเข้าสมาคมชนชั้นสูงให้ได้
ติ๋มวิ่งร้องไห้ตามหาเพื่อนสนิทของเขาทั่วป่า และเพื่อนสนิทของเขามีชื่อว่าเมนม่า
สู้ๆนะติ๋ม เราเป็นกำลังใจให้นะ เราเชื่อว่าสักวันติ๋มจะเข้าสมาคมได้ ติ๋มต้องฝึกซ้อมกระโดดกับเราบ่อยๆ
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ติ๋มก็ได้ฝึกกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเหมือนทุกๆวัน แต่ ติ๋มก็ได้สะดุดกระบองเพชร และได้จากเราไปเสียแล้ว ผ่านมา2 วันก็ได้มีนักพันธุศาสตร์นามว่าหลานจ้านได้มาพบกับศพติ๋มเข้า
ฮะนี่มันอะไรน่ะ ข้าไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนเลย เห็นทีว่าจะต้องนำเลือดที่ง่ามเท้าของสิ่งนี้ กลับไปตรวจที่ห้องแลบของข้าแล้วล่ะ
หลานจ้านก็ได้นำ DNA ของติ๋มไปตรวจสอบ
ในที่สุดข้าก็ถึงห้องแล็บของข้าแล้ว ทีนี้ข้าจะได้ตรวจสักทีว่าสิ่งที่ข้าเจอมันคืออะไรกันแน่ เฮ้ย เกี้ยวๆแบบนี้ นี่มัน DNA นี่นา ใน DNA นั้นประกอบด้วยหมู่ฟอสเฟต น้ำตาลเพนโทส และไนโตรจีนัสเบส ซึ่งไนโตรจีนัสเบสเป็นเบสที่เข้าคู่กัน โดยเบส A จะจับคู่กับเบส T และเบส C จะจับคู่กับเบส G เฮ้ย ลักษณะที่ข้าเห็น นี่มันคนนี่